ครับ วันนี้เราจะมาต้มยำนะครับ ปลาที่พี่โจอี้กันเนอร์กับพี่เชฟเอสารคามเอามาฝากนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามใส่ลงไปเลย เมื่อน้ำเดือดสุดๆแล้วใส่ปลาลงไปเลยนะครับ น้ำเดือดแล้วช้อนฟองออกเลยนะครับ จะได้ไม่คาวครับ ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับ เห็ดปวกไก่น้อยญี่ปุ่น ตามด้วยน้ำพริกเผานะครับ ใส่หนึ่งกระปุกเล็กเลย ใส่หมดเลย ปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับ เกลือสองถุงเล็ก ปรุงรสนะครับ นิดหน่อย ใส่ซูไซนะครับ เพิ่มความเข้มข้นด้วยนมสดนะครับ ปลานะครับ น้ำปลาดาดกระทะเลย สองรอบ มะนาวแป้นนะครับ ใส่เลย ทอดนะครับ ใส่แล้วครับ ขึ้นฉ่ายกับหอมแปรนะครับ เพิ่มความหอม เสร็จเรียบร้อยครับ ต้มยำปลาน้ำข้น จะสามน้ำกัน